สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายวิชาภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า กับครูจุ๊บแจงค่ะ ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนในเรื่องของ บทที่ แปด นะคะ ก็คือไทยล้วนรักสามัคคี ใช่ไหมเนี่ย ชื่อเรื่องเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> อ่ะประมาณนี้เนาะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องเพลงชาติไทยใช่ไหมคะ แล้วก็ความเป็นไทยในอดีตที่ส่งต่อมายังปัจจุบันนี้นะคะ วันนี้เราจะใช้หนังสือเรียนในเล่มทักษะภาษาหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า จนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ค่ะ ดูเหมือนจะหลายหน้านะ แต่ว่าวันนี้บอกเลยว่ามีตัวช่วยไม่ยากเลยค่ะ อ่ะ มาเราจะมาทำพร้อมกันในบางข้อ และในบางข้อครูก็ต้องขอให้เรานั้นเป็นคนคิดเองนะ เพราะว่าเขาต้องการความคิดเห็นของนักเรียนนะคะอ่ะ มาที่ข้อแรกในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ค่ะ เอาอ่านโจทย์ในใจแป๊บหนึ่งสิ เขาให้ทำอะไรเอ่ย ใช่แล้วนะคะ เขาให้เติมคำที่มันหายไปพร้อมกับบอกความหมายค่ะ ซึ่งคำแรกนะคะ คำที่ต้องเติมคือคำว่าทุกข์นั่นเองค่ะ ความหมายของข้อนี้นะคะ บำบัดทุกข์บำรุงสุข ก็คือการช่วยเหลือให้พ้นจากความทุกข์นะคะ เป็นการช่วยเหลือของพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ที่มีต่อราษฎรและประชาชนชาวไทยค่ะ ข้อที่สองจะเราเจอบ่อย อ่ะ ปลื้มลองตอบสิปลื้ม คำนี้คือ ถูกต้องนะคะ พระบรมฉายาลักษณ์นะคะ แปลว่ารูปถ่ายที่เราชอบเล่นเกมทายกันใช่ไหม อันคำนี้เจอบ่อยมากนะ หวังว่าเราน่าจะจำได้แล้วนะ ข้อที่สามค่ะ สายสัมอะไรเอ่ย สายสัมสัมพันธ์เนาะ ไม่ใช่สายสำราญเนาะ หมายถึงความเกี่ยวข้องกันใช่ไหมคะ อ่ะ ปากกาขึ้นมาเขียนสวยๆนะ ไม่ต้องรีบนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ หลั่งน้ำพระพุทธ พุทธมนต์ มนต์นี่มีตอเต่าการันเพียงตัวเดียวใช่ปะ ก็คือการทำ น้ำขึ้นมาโดยพิธีการทางศาสนาเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะ แล้วก็จะนำมาใช้ในการประพรมในโอกาสมงคลต่างๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นงานบวชนะคะ งานแต่งงาน งานอะไรอีกที่ต้องใช้น้ำมนต์ งานเวลาที่มีทำบุญขึ้นบ้านใหม่หรือทำบุญต่างๆใช่ไหม ใช้หมดเลยนะคะ อ่ะ ข้อสุดท้ายโหราศาสตร์นะคะ หมายถึงการทำนายโชคชะตาโดยอาศัยหลักการทางดวงดาวนะคะ มาวิเคราะห์มาคำนวณว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะ ประมาณนี้ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ในหัวข้อที่หนึ่งในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ใครยังไม่เสร็จก็ทำให้เรียบร้อยนะคะ พอสเอาไว้แล้วค่อยๆเขียน ค่อยๆอ่านทำความเข้าใจไปพร้อมกันเนาะ อ่ะ ไปข้อต่อไปนะคะ ที่อยู่ด้านล่าง ข้อนี้ก็ต้องทำเองนะจ๊ะ เพราะว่าเขาให้เราออกแบบเครื่องแต่งกายของคนไทยตามความคิดของตัวเอง แล้ววาดภาพประกอบพร้อมคำอธิบายสั้นๆนะคะ ตรงเนี้ยออกแบบสองชุดนะคะ ขอสองชุด ชุดแรกเป็นชุดผู้ชาย ชุดอีกชุดหนึ่งเป็นชุดผู้หญิงนะคะ เราอยากให้การ์ตูนสองตัวของเราเนี่ยแต่งกายยังไงที่เป็นแบบความเป็นไทยแสดงความเป็นโดดเด่นขึ้นมานะคะ บางคนอาจจะแบบมีพญานาคบนหัวก็ได้เป็นคนอีสานใช่ไหมแล้วก็มีชุดที่แบบทำมาจากผ้าผ้าสบายสีเขียวอะไรก็แล้วแต่หนูนะ หรือถ้าหนูเป็นคนภาคเหนือหนูจะมีร่มกลางอ่ะก็ได้ นะคะ อะไรที่เป็นสิ่งสำคัญหรือภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราอ่ะเอามานำเสนอผ่านชุดเครื่องแต่งกายดูซิบ้านเรานี่มีปลาร้าขึ้นชื่ออ่ะไหมาเลยก็ได้นะคะ มีไหถืออยู่อะไรอย่างเงี้ยได้เลยเต็มที่นะคะ ขอสองชุดชายหนึ่งชุดหญิงหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะสองตัวละครสองตัวการ์ตูนและสองชุดของเราค่ะ อ้าวต่อไปในข้อที่สามนะคะ ข้อนี้ต้องอาศัยการคิดและการเขียนนิดนึง ดังนั้นขอให้เปลี่ยนจากการใช้ปากกามาเป็นการใช้ดินสอนะ เพราะถ้ามีคำผิดหรือมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเขียนไปแล้วมันไม่ดีเราอยากลบ ดินสอจะทำให้เราลบได้ไม่สกปรกนะคะ เราจะทำให้พื้นที่ที่เราเคยทำแล้วมันสะอาดเนาะ ดังนั้นใช้ดินสอแทนการใช้ปากกาในข้อนี้นะคะ หัวข้อก็คือให้เรานั้นเลือก เขามีหัวข้อมาให้สองหัวข้อ หัวข้อแรกน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า แปลว่าเราต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ดังนั้นใครเลือกหัวข้อนี้ก็เขียนในเรื่องของการช่วยเหลือกันของเรากับใครสักคนเลือกเอาเนาะ แต่ถ้าใครเลือกหัวข้อที่สองรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี หัวข้อนี้หมายความว่าถ้าเรารักนะคะ หรือเราอยากจะให้ใครเนี่ยเป็นคนที่ดีคนที่น่ารัก เราก็ต้องอบรมสั่งสอนเนาะไม่ใช่การตามใจ ก็ต้องเลือกการอบรมสั่งสอนของครูกับเราหรือของคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายก็ได้นะคะ ดังนั้นสองเรื่องนี้อ่ะเลือกเอาเรื่องใดเรื่องหนึ่งเพียงเรื่องเดียวนะคะ และเขียนลงไปด้านล่างเลย อย่างน้อยขอห้าบรรทัดนะคะ จริงๆบรรทัดมีเป็นสิบขออย่างน้อยห้าบรรทัด ถ้าคิดออกแค่ห้าบรรทัดคิดมานะคะ เขียนลงมาให้สวยงามค่ะ อย่าลืมเช็คคำผิดนะ แล้วก็เว้นวรรคตอนให้ถูกต้องด้วย อย่าเขียนติดกันจนครูอ่านหายใจไม่ออกเนาะเหนื่อยนะคะ เว้นวรรคให้ด้วยนะคะ อ่ะมาในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ข้อนี้ให้เขียนคำอ่าน ได้ฝึกอ่านกันไปแล้วเนาะไม่ยากใช่ไหมคะดังนั้นเรามาเขียนคำอ่านกัน ในข้อที่หนึ่งคำแรกอ่านว่า อ่านว่าอะไรคะฝ้ายอ่านว่า ใช่ค่ะอ่านว่าชาติพลีอ้าวเขียนเลยนะคะ ข้อที่สองค่ะคำนี้อ่านว่าอะไร ถามนิกอภิรักษ์ อินเทอร์เน็ตถูกต้องและเก่งมากค่ะอินเทอร์เน็ตนะไม่อินเทอร์เน็ตนะ ข้อที่สามคำนี้อ่านว่าอะไรดีขอถามโตโน่ ประสบการณ์ยอดเยี่ยมกระเทียมดองต่อไปต่อไปขอถามผู้หญิงบ้างไอไอ คำที่ข้อที่สี่อ่านว่าอะไรคะ โบราณสถานนะคะหรือโบราณสถานก็ได้อ่านได้สองแบบเนาะ และข้อสุดท้ายค่ะข้อสุดท้ายคำนี้อ่านว่าอะไร นะคะขอถามใครดีอะ วุฒวุฒโอ้โหวุฒจะยากไหมลูกค่อยๆสะกดนะวุฒนะอ่าวุฒลองดู อุทยานอะไรนะประวัติศาสตร์นะคะอ้าวเขียนเดี๋ยวครูบังขยับตัวก่อนอุทยานประวัติศาสตร์มีกี่พยางค์นะ ทั้งหมดเจ็ดพยางค์แต่มีแค่เพียงหนึ่งคำใช่ไหมคะเพราะหนึ่งคำจะมีกี่พยางค์ก็ได้อ่ะอันนี้ทวนให้นะ ห้าคำเขียนลงไปให้เรียบร้อยนะคะอ้าวไปข้อต่อไปในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะตรงนี้ให้เขียนสลับคำแล้วมีความหมายที่ถูกต้องตรงกันกับที่เขาให้มาเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้าง คำแรกคำว่า ไผทะหรือพระไทยอ่านว่าพระไทยนะคะพระไทย อ่ะ เขียนเลยคำที่สองค่ะ คำที่สองอะไรดีเหมยคำที่สองชุลมุนวุ่นวาย จ้า จ้าอะไรจ้าอะไร จ้าหันว่าเหรอไม่ใช่จ้าละวันนะคะจ้าละวันเนาะวุ่นวายชุลมุน คำที่สามคำที่สามไปถามหมายเลขสี่วิสรุตวิสรุต ดำมืดใหญ่น่ากลัวคำว่าทะมึนเก่งมากค่ะต่อไปคำที่สี่นะคะอ่ะข้อสี่ครูหายนะคำที่สี่ คำที่สี่คำว่าอะไรแทนแทน เอกราชถูกต้องค่ะและคำที่ห้าคำสุดท้ายถามใครดีหนูนาหนูนา เคร่งขรึมค่ะถูกต้องนะอ้าวทั้งหมดห้าคำเติมลงไปให้เรียบร้อยไม่ต้องรีบนะ มาหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วสู้อีกนิดเดียวนะคะหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะมีบทร้อยกรองมาให้เราอ่านไม่อ่านให้ฟังนะให้อ่านเองในใจนะคะแล้วมาสู่คำถามเลยว่าเขาอวยพรในโอกาสใดนะคะเขาอวยพรในโอกาสใดอ่ะอันเนี้ยชัดเจนเลยในวรรคแรกอวยพรในโอกาสก็คือวันเกิดนั่นเองค่ะวันเกิดต่อไป แล้วด้านใดคะที่เขาต้องการจะอวยพรด้านที่เขาบอกก็คือจะมีเรื่องของอายุใช่ปะขออายุยืนนานขอให้มีเงินทองมีจิตใจเบิกบานนะคะมีชีวิตที่เจริญเรืองรองก็คือเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะอ่ะตรงนี้ก็คือสิ่งที่เขาอวยพร ข้อที่สามนะคะคิดว่าจะให้คำอวยพรนั้นเป็นจริงได้อย่างไร อ่ะอันนี้ต้องเขียนเองแล้วแหละแต่ถ้าเป็นตัวครูนะคำอวยพรต่างๆของทุกคนที่ให้เราในโอกาสที่ดีเนี่ยจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อเรานั้นเป็นคนลงมือทำนะคะเริ่มทำในสิ่งที่ดีรับรองเลยว่าแน่นอนคำอวยพรนั้นส่งผลมาให้เราได้รับสิ่งดีๆตอบแทนกลับมาแน่นอนค่ะ อ่ะเขียนเองนะข้อสามต่อไปหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะคะตรงนี้เนี่ย เขาให้เราค้นคว้าแล้วก็คัดลอกคำอวยพรในโอกาสต่างๆที่เราชื่นชอบนะคะเราก็ไปหามาจากเว็บไซต์อินเทอร์เน็ตเยอะแยะลูกมีมากมายที่เราสามารถหาได้นะคะไปหาเลยเนาะ ส่วนในเรื่องของการออกแบบคำอวยพรนะคะตรงนี้ก็เลือกเอาว่าจะอวยพรเพื่อนในโอกาสไหนอาจจะเป็นวันเกิดนะคะอาจจะเป็นวันที่สำเร็จการศึกษาก็ได้นะคะเลือกเอาว่าอยากจะอวยพรอะไรแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามดังนั้นสองข้อนี้ต้อง ทำด้วยตนเองนะคะตกแต่งให้สวยงามระบายสีด้วยนะ ตรงนี้ช่วยไม่ได้วันนี้งานค่อนข้างจะมีการตกแต่งเยอะพอสมควรทั้งคิดทั้งเขียนทั้งแต่งแต่มันเป็นการฝึกเรานะคะเพราะว่าเราใกล้จะได้เจอกันแล้วดังนั้นถ้าเราเจอกันเมื่อไหร่ครูก็จะตรวจงานที่เราได้ไปฝึกฝนมานี่แหละนะคะทำให้เรียบร้อยนะ อ้าวไปข้อสุดท้ายค่ะ ในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสามกับหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะคะตรงนี้เนี่ย ไม่บอกแล้วเพราะเคยสอนไปในคลิปวิดีโอตอนนู้นเลยที่เราเรียนออนไลน์กันในเทอมแรก ตอนเทอมแรกเกือบสอบอะค่ะจำได้ไหมกับอีกครั้งหนึ่งก็คือเทอมสองตอนต้นๆนะสองเรื่องนี้คือเรื่องวิชาเหมือนสินค้าที่มีเรือสำเภาออกเรือไปในท้องสมุทรแล้วเปรียบเรือสำเภาในส่วนต่างๆเนี่ยเป็นเหมือนอวัยวะของเราที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จโดยมีปลาใช่ป่ะถ้าเจอปลาเนี่ยปลาเป็นตัวที่เปรียบเหมือนความขี้เกียจที่จะทำลายให้เรือเราจมนะคะดังนั้นในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสามกรุณาไปทำด้วยตนเองโดยดูในหนังสือวรรณคดีรับน้ำลูกหน้าสี่สิบสามนะคะส่วนในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อย สี่สิบห้า ก็ไปดูในหน้า เจ็ดสิบ ในวรรณคดีลำนำเช่นกัน เพราะเป็นเรื่องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ เราต้องพึ่งพาตัวเองในการทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จ อยากทำอะไรทำ แต่ขอให้ทำแล้วเป็นไงลูก ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ ไม่ทำให้ใครลำบาก โอเคเนาะ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็ฝากกันไปทำให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะ แล้วเจอกันนะคะ อาจจะเจอแบบออนไซต์แล้วนะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะ รับสายโทรศัพท์ครูนะ เดี๋ยวครูโทรไปหา โอเคไหมนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีลูก อย่าให้เป็นอะไร เพราะเราไม่อยากหยุดเรียนกันอีกแล้วเนาะ ครูรอที่จะเจอพวกเรานะคะ คิดถึงทุกคนนะ อ่ะ แล้วเจอกันค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ความเธอนั้นจะ
คิดถึงนะจ๊ะ
ว่าใจดวงนี้มันเหงา